สวัสดีจ้า จอย Channel จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรคัดพิเศษโค้งสุดท้ายมาฝากพี่ๆเพื่อนๆให้ได้รับชมกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ก่อนสิไปรับชมอ่าฮาฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายกะมาเบิ่งผลสรุปฮานอยโค้งสุดท้ายของวันที่ยี่สิบสองกันก่อนเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้นั่นเองเนาะจ้ะเนาะว่าน้องจอยให้ตัวใดไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นโค้งสุดท้ายน้องจอยก็ได้ให้ไปเนาะจ้ะเนาะเป็นของวันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ดเนาะจ้ะเนาะผลสรุปของวันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ดจะมาเบิ่งว่าน้องจอยให้ตัวใดเข้าตัวใดหลุดตัวใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะมาเบิ่งกันเลยจ้ะฮานอยเนาะฮานอยพิเศษกะห้าสามหนึ่งเนาะจ้ะเนาะออกห้าสามหนึ่งแล้วก็สี่สี่เนาะจ้ะเนาะอันนี้น้องจอยกะหลุดไปจากคือบ่มีเนาะจ้ะเนาะน้องจอยให้หกสามหลุดไปจ้ะแล้วก็หกห้าเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็หลุดไปจ้ะแล้วก็หกแปดเนาะจ้ะเนาะหกแปดนี่ก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะแล้วก็ส่วนปกติเนาะจ้ะเนาะปกติก็มีหนึ่งหกหกแล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะจ้ะเนาะหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์อันนี้น้องจ้อยก็เข้าตัวเด่นอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์น้องจ้อยเข้าตัวเด่นจ้ะเด่นหกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะถือว่าเข้าเต็มเต็มอยู่เนาะจ้ะเนาะเด่นหกจ้ะสายลูดสายวิ่งก็อาจสิได้เนาะจ้ะเนาะเด่นหกฟันหกจ้ะพี่น้องจ้ะนี่สายลูดสายวิ่งก็ได้เต็มเต็มอยู่เนาะจ้ะเนาะหนึ่งศูนย์นี่น้องจ้อยก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิมีส่วน วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะมาเบิ่ง วี ไอ พี จ้ะส่วน วี ไอ พี นี่ก็สิมีเจ็ดหกแปดเนาะจ้ะเนาะเจ็ดหกแปด เจ็ดศูนย์จ้ะเจ็ดหกแปดน้องจอยก็ถือว่าเข้าเต็มเต็มเลยเนาะจ้ะเนาะหกแปดจ้ะพี่น้องจ้าหกแปดจะเข้าเต็มเต็มเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับ วี ไอ พี จ้ะอันนี้ก็ถือว่าเข้าเต็มเต็มเลยเนาะ วี ไอ พี เข้าหกแปดเต็มเต็มเลยจ้ะส่วนเจ็ดศูนย์อันนี้ก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะส่วนเลขเก้าอันนี้ก็จอยก็สิให้เก้าห้าเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สิหลุดไปเนาะจ้ะเนาะเก้าหกอันนี้ก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะมาแค่เด่นหกเนาะจ้ะเนาะมาแค่เด่นหกสายหลุดสายวิ่งก็สิได้อยู่เนาะจ้ะเนาะหกเนาะเพราะว่าจอยให้เด่นหกแล้วก็ฟันหกเนาะจ้ะเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะส่วนสามตัวที่น้องจอยให้ไปกับบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะนี่หกเก้าสองก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะเขาแค่เด่นหกเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เก้าหกห้าก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะเขาแค่เด่นหกตัวเดียวเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีเนาะจ้ะเนาะขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี โชคดีกันเนาะเนาะจ้ะเนาะก็ขอแสดงความยินดีเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นก็ ไปเบิ่งฮานอยโค้งสุดท้าย ของวันที่ยี่สิบสามกันเนาะจ้ะเนาะฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบสามเดือนเจ็ดสองห้าหกสี่เนาะจ้ะเนาะมารับชมกันเลยจ้ะแต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดและคำนวณขึ้นมาเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ๊ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบสามน้องจอยก็มีตัวเด่นอยู่สองตัวคือเก่าจ้า ก็คือสีมีเด่นหนึ่งจ้า หนึ่ง เด่นหนึ่งเด่นสี่จ้าเด่นหนึ่งเด่นสี่เนาะจ้ะเนาะ ฟันหนึ่งจ้าสายลูดสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวเจาะเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวเจาะที่น้องจอยสิให้จ้ะ ตัวเจาะก็สิมีหนึ่งสองจ้าหนึ่ง สอง หนึ่งห้าจ้าหนึ่ง ห้า หนึ่งแปดจ้าหนึ่ง แปด ส่วนหลักสี่เนาะจะเนาะมาเบิ่งหลักสี่จ้ะหลักสี่ก็สิมี สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด นี่คือหลักสี่เนาะจ้ะเนาะส่วนสามตัวจ้ะที่น้องจอยสิให้ก็สิมี สี่หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด นี่คือสามตัวที่น้องจอยให้เนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวเน้นที่น้องจอยมักจ้ะทุกคนจะมาเบิ่งตัวเน้นที่น้องจอยมักเนาะจ้ะเนาะตัวที่น้องจอยมักก็สิมี อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะก็สิมีหนึ่งแปดจ้ะที่น้องจอยขีดไว้นี่ก็คือเป็นตัวเน้นที่น้องจอยมักเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งแปด สี่สองจ้า ส่วนสามตัวที่น้องจอยมักก็สิมี สี่หนึ่งแปดจ้าพี่น้องจ้าก็ มักตัวใดสอบตัวใดก็ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะตัวเลขถูกตัวคือได้มาจากการคิดแล้วก็คำนวณเองเนาะจ้ะอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอยเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอต่อๆไป ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใส่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเราจะนอรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจ้ะสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า